จอ Realme 9i ไม่เห็น
สวัสดีครับiPad นะครับ Gen7 Gen8 นะครับ Gen9 นะครับ อาการนะครับแบบนี้นะฮะ อาการลักษณะแบบนี้เลยนะครับ คือมีรอยร้าวนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ฟิล์มนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัว กระจกด้านนอกแตกนะครับ ก็คือในส่วนของทัชสกรีนนั่นเองนะครับ ก็ทัชสกรีนเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นทัชสกรีนแท้นะครับเราสั่งของมานะครับKT นำเข้าอะไหล่เองนะครับ ชุดนี้นะฮะก็ มาได้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะคือมีรอยร้าวนะครับ แต่อยากจะเปลี่ยนนะครับ ก็อันนี้คือกดได้หมดแหละนะครับ แต่ว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนมันแตกนะครับ ก็ มาได้เลยนะครับ เนี่ยเป็น Gen7 Gen8 นะฮะก็ เข้ามาได้เลยนะครับ ใช้เวลาเปลี่ยนโดยประมาณ 30 นาทีนะครับ เสร็จนะครับ รอรับเครื่องกลับบ้านได้เลยนะครับ แบบลักษณะนี้นะครับ ไม่มีจุดนะครับ โอเคนะครับ
แจกแล้วนะ
หลังจากนะครับที่ เราเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นภาพแบบนี้นะครับ ภาพสวยๆเลย ตรงที่เป็นด้านนอกนี้ก็คือฟิล์มนะครับ ยังไม่ได้ดึงหน้าออกนะครับ ก็คือติดรอกาวแห้งก่อนแล้วจะดึงออกนะครับ เป็นฟิล์มไฮโดรเจลของที่ร้านนะครับ สั่งตัดนะครับ สั่งตัดใหม่นะครับ ก็หลังจากที่เรา เปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ก็จะแบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เป็นทัชสกรีนแท้นะครับ อันนี้เป็นภาพด้านนอกนะครับ ยังไม่ได้ดึงฟิล์มกันรอยออกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ พร้อมส่งงานแล้วนะครับ